ปัญหาระบบข้อมูลล่ม สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากปัญหาด้านกายภาพที่ถูกมองข้าม NetBotz อุปกรณ์ตรวจสภาพแวดล้อมและความปลอดภัยใน rack แบบมัลติฟังก์ชัน อุปกรณ์เดียวที่ช่วยตรวจสอบได้ครอบคลุม รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการตรวจจับความร้อน โดยใช้ระบบ rack monitor ที่สามารถตรวจจับได้ไวกว่าระบบแบบเดิมๆ หรือ room monitor ด้วยการติดตั้งเซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิที่ตู้ rack ทำให้ได้ผลอุณหภูมิจริง ที่ส่งผลมาแจ้งเตือนได้ไวกว่าก่อนระบบจะล่ม พร้อมการรายงานผลแบบเรียลไทม์ในทุกรูปแบบที่คุณต้องการ ส่งผลเตือนให้คุณได้รู้โดยทันที เมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม NetBotz อุปกรณ์ตรวจสภาพแวดล้อมและความปลอดภัยใน rack แบบมัลติฟังก์ชัน ที่จะทำให้คุณรู้ไวกว่าก่อนระบบของคุณจะล่ม